สวัสดีจ้าแหมมาอีกละมาแบบเขาเรียกร้องเอฟกีเขาบอกว่าพี่มะเขือผมพี่มะเขือมันเลิศมากมันคือทรงอะไรผมดำแล้วมันปังผมทรงนี้คือเลิศพี่ทำผมให้ดูหน่อยอ่ะอีดอกนี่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 เกิดขึ้นจริงดิฉันไม่ได้ make ขึ้นมาดิฉันไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่อยากรู้การทำให้ฉันได้มีคอนเทนต์พอเริ่มทำ YouTube จริงจังแล้วมันก็เริ่มขยันนิดนึงแล้ววันนี้พี่จะมาทำผมที่พี่ทำทุกวันเนี่ยคือทำเองอย่างหลายๆคนเห็นมันจะเป็นอะไรที่คลาย มันจะคลายเล่าเรื่องทรงผมนี้ก่อนทรงผมนี้นะคะมาจากการที่พี่เนี่ยอยากทำผมดำเรารู้สึกว่าผมเราอ่ะมันสีสันอะไรมันเยอะมันแบบมันเฟดมันเหนื่อยแล้วกับการมีสีผมที่หลากหลายไม่รู้ดิมันอยากดูแพงขึ้นก็เลยรู้สึกว่าสีดำแหละอีดอก safe สุดแล้วดูแบบธรรมดาสุดแล้วเพราะว่าเราขี้เกียจเติมแล้วมันก็ fade อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ healthy อะไรอย่างงี้ฉันเลยคิดว่าอ้าวลองสีดำเลยแล้วกันตอนแรกก็กล้ากลัวๆแบบเฮ้ยถ้าสีดำมาแล้วฉันน่าจะดุไหมมันจะยังไงฉันก็เลยไปทำมาไม่เป็นไรฉันสู้เพราะว่าฉันเหนื่อยแล้วกับสีแบบนั้นมันออกมาแล้วมันก็เริ่มมีแต่คนบอกว่าเอ้ยพี่มันแพงขึ้นมันดูเก๋ขึ้นมันดูสวยขึ้นอะไรอย่างงี้อุ้ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้วต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่แบบมาฉีดยากันอีดอกขอเล่าก่อนอีทรงผมเนี่ยคือดิฉันเนี่ยเดินไปห้างหรูห้างหนึ่งนะคะ นึกอะไรไม่รู้ทำผมดีกว่าเดินเลยเดินเข้าเลยละกันไอเราเนี่ยคิดว่าย้อมดำแล้วก็ตัดเนี่ยมันจะประมาณคง 4,000 แหละอะคงไม่เยอะไปกว่านี้ต้องกูให้มึงถ่ายว่ากูไปทำผมมาเท่าไหร่ทำสีดำแล้วก็ตัดทรงนี้เท่าไหร่
ว่า4,500
รวยๆอย่างกูผมแบบเนี้ยอะไม่ต้องรวยไม่รวยอะผมแบบเนี้ยทำสีดำตัดอย่างเงี้ยอะเท่าไหร่
ร้านยายนีหน้าบ้านสนะ 500
อะ แต่มันไม่ใช่ไงแต่ว่าสีออร์แกนิกนะ
5,500 6,000ถ้าแพงกว่านี้คือกูปลูกผมได้แล้วนะเนี่ย
ให้ทายครั้งสุดท้ายกูจะเฉลยแล้ว
8,500
8,100 บาท 8,100 บาท กูอึ้งเลยนะขอดูบิลเลยอะ <laughs> มันราคานี้อ๋อเขามีค่าดีไซน์ผมคือเราเอารูปผมไปให้ดูแหละแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร butterfly haircut หรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้หรือว่ามันจะเป็น butterfly มารายงานตัว
ตัว butterfly
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคือทรงอะไรเอารูปให้เขาดูเขาก็มาตัดก็จะถามว่าเขาตัดสวยเขาก็ตัดดี แล้วก็สีดำเนี่ยเป็นสีแบบเขาบอกว่าเป็นสีออร์แกนิกก็คือทำมาจากถ่าน ไม่รู้ทำมาจากอะไรเขาบอกมันออร์แกนิกมันก็เลยราคานี้ละมั้ง แต่ถามว่าถ้าเราตัดเรื่องราคาที่แบบเราก็รู้สึกช็อกไปเนี่ยมันก็สวยเด้อมันก็แบบ เอาเรื่องเอาเรื่องนะคะแล้ววันนี้ดิฉันก็จะมา ทำผมเพราะว่าหลายคนเรียกร้องหลายคนเรียกร้องนะคะ อันนี้คือหวีมหัศจรรย์เลยค่ะซื้อให้หวีดีมากนะคะใครอยากได้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะนี่หวีดีมากอีต้องอ่ะมันชอบซื้อให้คนมันก็ซื้อให้ฉัน เริ่มกันเลยดีกว่าใช้ Dyson นะคะ Dyson ไม่ได้ให้สปอนเซอร์ใดๆนะคะแต่ถ้าจะซื้อลิงก์ด้านล่างมีนะคะอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า Dyson เนี่ยซื้อต่อยายเต้มาเพิ่งเริ่มมาใช้ Dyson แล้วก็เลยรู้สึกว่าอีดอกชีวิตง่ายขึ้นแต่จริงๆถ้าจะไม่ถึง Dyson Dyson ก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงแหละมันก็มีตัวอื่นที่แบบไม่ได้แพงมากอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูเมืองฉันทำแบบงงๆนะฉันก็ไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนี่ ต่างๆเอาจริงๆบ้างแต่กูทำอ่ะไม่ได้ดูคู่มือมั่วๆซั่วๆไปเองเลย ถูกหรือผิดไม่รู้แต่ออกมาสวยโอเคป่ะระหว่างทางไม่รู้แต่ฉันก็ถึงเหมือนกันอุ้ยอ่ะยังไงยังไงไปละหนึ่ง มันจะดูแบบไม่ได้ perfect อะผมที่ฉันทำน่ะแต่มันก็แบบมันก็จัดอยู่ในระดับที่แบบดูดีอยู่นะ แรงลมอ่ะเห็นปะแบบมันจะม้วนให้เองแบบอันเนี้ยที่ฉันใช้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะมันเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละคือเราชอบตรงที่แต่ก่อนน่ะรู้สึกว่าการทำผมอ่ะมันลำบากอ่ะมันต้องใช้อะไรหนีบหนีบม้วนๆแบบโหเทคนิคมันเยอะอ่ะพอมาเจอ Dyson อ่ะมันรู้สึกแบบ ชีวิตมันง่ายมันสวยแบบง่ายๆทุกคนสวยสามารถสวยเท่าเทียมทุกคนไม่ต้องจ้างช่างอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะย้ำๆฉันก็ย้ำๆหนุกๆเห็นปะเนี่ยย้ำๆหนุกๆมันม้วนให้เองเนี่ยย้ำๆหนุกๆนี่อีดอกมันมาเองมันมาเองเนี่ยเห็นปะมั่วเลยมั่วแล้วมันจะออกมาสวยเอง เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ อ่ะยังไงมี volume และชีวิตไม่ใช่คนธรรมดาปุถุชนและเป็นคนมีผม volume พอผมมี volume ปุ๊บเดี๋ยวมันจะคลายอีกแล้วพอมันคลายเนี่ยเธอก็ยังไม่ใช่ปุถุชนคนธรรมดาเธอจะเป็นคนแบบเลเวลหนึ่งอะเลเวลของความสวยมันจะขึ้นมา แบบเลเวลเจ้าหญิง ดิสนีย์ ความสวยแบบเท่าเทียมอีดอกไม่ต้องมี beauty privilege นะคะความสวยมันเท่าเทียมได้เพราะมันง่ายแล้วตอนนี้อ่ะแล้วฉันก็จะแบบเปลี่ยนหัวตอนแรกอีดอกไม่รู้เปลี่ยนมันเปลี่ยนไม่เป็นฉันก็ใช้อันเดิมนั่นแหละม้วนม้วนม้วนงงงก็ออกมาสวยด้วยมันก็ออกมาสวยนะ ใช้อันนี้ต่อ คืออันเนี้ยเล่าอีกอย่างไอซื้อต่ออีเต้มาใช่ไหมแล้วทุกคนคิดป่ะว่าอีเต้ power puff อะผมมึงยาวอะมึงซื้อทำไมวะ มึงซื้อได้ตัดใจทำไมอะคือมันเป็นชุดใหญ่มาเลยเว้ยแล้วผมมีเต้มีอยู่แค่นี้กระหยุ่มนึงกูงงว่าซื้อเพื่อคือเหมือน feel เงินเหลือเขาเงินเขาเหลือ สุดท้ายแล้วก็สำเนียกได้ว่าเราไม่ได้จำเป็นเนี่ยอีเต้ไม่อยู่อย่างพอเพียงเห็นไหมมันก็เลยมาขายต่อดิฉัน อีทรงผมเนี้ยเวลาที่เรามาม้วนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบพริ้วไหวเหมือนสายน้ำเห็นปะพอเรามาม้วนอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ารูปเข้ารอยเพราะแบบ มันตัดมาเพื่อม้วนแบบเนี้ยมันจะเป็น feel butterfly มารายงานตัว butterfly มารายงานตัว butterfly butterfly มารายงานตัว ก็คืออ่ะพี่ให้เลยว่าชื่อทรงผมพี่ชื่อทรง butterfly มารายงานตัวนะคะเวลาที่หนูจะไป ตัดผมตามมาบอกช่างยังไงบอกว่าเอาทรง butterfly มารายงานตัวค่ะแบบพี่มะเขือช่างรู้เลยแต่ว่าไม่ต้องไปที่ที่แบบมันแพงมากนะอีดอกกูว่าช่างธรรมดาก็ตัดได้ จอยๆเห็นปะเห็นปะ อุ้ยเห็นไหมอ่ะ butterfly มารายงานตัวนี่อีดอกเป็นไงเห็นปะ ออกจากบ้านคือคนเดินออกไปคนจะรู้สึกว่าราชนิกูลในใจเขาจะคิดเลยว่าไม่ธรรมดาราชนิกูลผมมันแบบ ราชนิ นะคะ เอาไปว่าเนี่ยเราได้ประมาณนี้แหละเราก็ไม่ได้แบบเก่งเวอร์เป็นช่างแบบสุดยอดอะไรแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สวยแล้วอะไรแบบเนี้ย เป็นทรงที่พี่ชอบทำบ่อยๆนะคะง่ายมากมึงสิ่งที่ยากอย่างหนึ่งก็คือมันแพงแต่ถ้าอยากได้ก็ซื้อในลิงก์ด้านล่างได้ค่ะพี่วางแปะลิงก์ไว้แล้วแต่ถ้าเกิดแบบอุ๊ยราคาแรงไปเธอก็ไปดูตัวอื่นมันมีให้ซื้อตั้งเยอะแยะเนาะจอยๆสนุกสนุกมันสวยอะมึงดูดิดูแพงวะดูแพงวะดูผมมี volume จริงๆอะผมถ้าไม่ย้อมดำอะคือเละเลยนะ <laughs> ผมมันเสียแหละ เลยย้อมดำให้มันดูแบบดูดีขึ้นจริงๆก็คือยังเสียเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเหมือนเขาชอบพูดกันช่องอื่นนะฉันก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่แต่ก็เหมือนพี่อะเพิ่งมาทำ YouTube ใหม่ๆตอนนี้ก็อยากได้ยอด Subscribe ยอดแชร์ยอดคอมเมนต์อะไรบ้างเพื่อให้แบบว่า มีกระจิตกระใจในการทำ <laughs> เพราะว่า YouTube มันขึ้นยากมากเอาตรงๆแต่ว่าทีมงานเราก็คือเต็มที่สุดๆทีมตัดต่อทีมแปลภาษา ทีมอะไรต่างๆซึ่งมีอยู่แค่3คนนะ <laughs> สุดๆเต็มที่สุดขอบคุณทุกคนที่มา ดูช่องพี่นะคะที่สละเวลา มาดูคนทำผม <laughs> ขอให้เราสวยเท่าเทียมกันให้หมดทุกคนนะคะบ๊ายบาย